ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ณ พื้นที่ราบลุ่มตอนเหนือ ของอำเภอกระสัง มีชุมชนเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ภูมิปัญญา และแรงศรัทธาของผู้คน ที่นี่คือตำบลลำดวน แหล่งเรียนรู้ชีวิตพอเพียงที่จับต้องได้ จากคำบอกเล่าของนายเรียบ นวันรำ ผู้อาวุโสในชุมชน เดิมทีลำดวนเป็นส่วนหนึ่งของตำบลห้วยราช อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ก่อนจะแยกเป็นตำบลใหม่ราวปี พ.ศ. 2498 เมื่อมีการตั้งกิ่งอำเภอกระสัง ขึ้นโดยปลัดสมบูรณ์ ไทยวัฒนชรามาศ เป็นหัวหน้ากิ่งอำเภอคนแรก ชื่อลำดวนได้มาจากต้นไม้ท้องถิ่นที่ขึ้นหนาแน่นในพื้นที่ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ดังตัวแทนความอ่อนโยนและความมั่นคงของคนที่นี่ ลำดวนเป็นตำบลราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำและทรัพยากรธรรมชาติ มีลำน้ำชีหล่อเลี้ยงชีวิต มีป่าชุมชนให้เก็บของป่า และยังเป็นชุมชนเขมรส่วยที่ยังรักษาภาษาถิ่นและวัฒนธรรมไว้อย่างเหนียวแน่น ตำบลลำดวนประกอบไปด้วย 18 หมู่บ้าน โดยผู้นำท้องถิ่นที่เสียสละอุทิศตนเพื่อส่วนรวม แต่ละหมู่บ้านต่างมีจุดแข็งและชุมชนของตนเองที่รวมพลังกันอย่างเป็นระบบ ตำบลลำดวน ดินแดนแห่งการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของทุนทั้ง 5 ด้าน ทั้งทุนมนุษย์ ทุนธรรมชาติ ทุนกายภาพ ทุนทางสังคม และทุนทางการเงิน เพื่อสร้างชุมชนที่แข็งแรง เข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน ชาวลำดวนยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงอย่างจริงจัง ทั้งโครงการโคกหนองนา และฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ที่ไม่เพียงให้ผลผลิต แต่ยังเป็นห้องเรียนกลางแจ้งของชีวิต ที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้จากการพึ่งพา การลงมือทำอย่างจริงจัง ทุนทางวัฒนธรรมของลำดวนไม่เคยหายไปไหน ศูนย์ศิลปาชีพ บ้านบุ หมู่ 11 สานฝันให้ผู้หญิง ผู้อาวุโส และเยาวชน ได้สร้างรายได้จากภูมิปัญญา ขณะเดียวกัน กลุ่มจักสานยังคงรักษาทักษะเดิมไว้ ทุกกระบุง ทุกตะกร้า วัดบ้านลำดวนยังคงเป็นศูนย์รวมใจ เป็นที่พึ่งพาทางจิตวิญญาณ และเป็นเวทีที่ได้เรียนรู้ของลูกหลานในชุมชน ตำบลลำดวนอาจไม่มีห้าง ไม่มีแสงสี แต่ที่นี่มีสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั่นคือ หัวใจของคนในชุมชนที่ไม่ยอมทิ้งกัน และเดินหน้าสร้างบ้านของตนเองให้น่าอยู่ ด้วยมือ ด้วยใจ ด้วยความหวัง ตำบลลำดวน ตำบลเข้มแข็งต้นแบบ บนพื้นฐานความพอเพียง ความร่วมมือ และการพัฒนาที่ยั่งยืน